สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามาต่อด้วยเรื่องกรอบแนวคิดสำหรับการรายงานทางการเงินนะคะ ปรับปรุง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ทำไมถึงจำเป็นจะต้องมีกรอบแนวคิดนะคะ เพราะว่ากรอบแนวคิดเนี่ยมันเป็นพื้นฐานนะคะ พื้นฐานอะไรบ้าง พื้นฐานในการจัดทำนะคะ แล้วก็นำเสนองบการเงินนะคะ เอ่อ เป็นเกณฑ์พื้นฐานนะคะ ในการนำมาตรฐานการรายงานทางการเงินไปปฏิบัติใช้นะคะสำหรับผู้จัดทำงบการเงินนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยผู้สอบบัญชีก็เอากรอบแนวคิดเนี่ยไปเป็นแนวทางในการตรวจสอบแล้วก็รับรองงบการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบแนวคิดจึงเป็นพื้นฐานสำหรับผู้จัดทำแล้วก็ผู้ตรวจสอบบัญชีนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะเชิงคุณภาพนะคะ ที่จะทำให้ข้อมูลในงบการเงินเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สองลักษณะนะคะ ลักษณะเชิงคุณภาพแรกก็คือลักษณะเชิงคุณภาพพื้นฐานที่ข้อมูลทางการบัญชีนะคะ ต้องมีหนึ่งนะคะ ข้อมูลทางการบัญชีเนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ หมายความว่ามันจะต้องเอาไปใช้ในการตัดสินใจวางแผนนะคะ สอง ข้อมูลทางการบัญชีต้องเป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรม คำว่าตัวแทนอันเที่ยงธรรมคือหนึ่งข้อมูลทางการบัญชีต้องมีความครบถ้วน สอง มีความเป็นกลาง สาม ปราศจากข้อผิดพลาดนะคะ อันนี้คือลักษณะเชิงคุณภาพพื้นฐาน ต่อไปลักษณะเชิงคุณภาพเสริมนะคะ ข้อมูลทางการบัญชีนะคะ จะต้องมีความสามารถในการเปรียบเทียบได้ เช่น งบการเงินนะคะ เวลาเขานำเสนองบการเงิน เขาจะนำเสนอแบบ ข้อมูลปีเก่ากับข้อมูลข้อมูลปีปัจจุบัน เพื่อให้ผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยสามารถทำไมคะ เอาข้อมูลในงบการเงินเปรียบเทียบดูนะคะ สภาพของธุรกิจว่ามีการเติบโตไหมนะคะ นะคะ ต่อไปสองข้อมูลนะคะจะต้องมีความสามารถพิสูจน์ยืนยันได้ เพราะการจะบันทึกข้อมูลลงไปเนี่ยจะต้องมีหลักฐานยืนยันนะคะสามนะคะข้อมูลจะต้องทันต่อเวลานะคะ มีความทันสมัยนะคะ ข้อมูลไม่ล้าสมัยนะคะ สี่นะคะ ข้อมูลทางการบัญชีจะต้องทำไมคะ สามารถ มีความสามารถในการทำไมคะ ทำให้เข้าใจได้นะคะ อันนี้คือลักษณะเชิงคุณภาพเสริมสี่ข้อ ต่อไปองค์ประกอบของงบการเงินนะคะ ที่อาจารย์บอกไปแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบแรกค่ะ งบแสดงฐานะการเงินนะคะ งบแสดงฐานะการเงิน องค์ประกอบของมันก็จะมีสินทรัพย์หมวดหนึ่ง หนี้สิน ส่วนของเจ้าของหรือทุน สอง งบกำไรขาดทุนนะคะ ในงบกำไรขาดทุนก็จะประกอบไปด้วยรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่าย สาม นะคะ งบกระแสเงินสดนะคะ ในงบกระแสเงินสดก็จะมีอยู่ด้วยกันสามกิจกรรมนะคะ มีกิจกรรมดำเนินงานนะคะ กิจกรรมการลงทุน แล้วก็กิจกรรมการจัดหาเงินนะคะ สี่ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของนะคะ ก็จะแสดงเกี่ยวกับทุนต้นงวด ทุนปลายงวดนะคะ และสุดท้ายนโยบายการบัญชีและหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะ อันนี้ใช้ใช้เอ่อเป็นคำอธิบายนะคะ ในงบการเงินทั้งสี่งบนี้นะคะ ต่อไปข้อควรพิจารณาในการจัดทำงบการเงินนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหกข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะคะ going concern นะคะ หมายความว่าธุรกิจเนี่ย เวลาดำเนินธุรกิจเนี่ย เริ่มเปิดกิจการมาเนี่ย ก็จะดำเนินการนะคะ โดย แสวงหารายได้นะคะ เพื่อเอามาทำไมคะ เอามาใช้ในการดำเนินงานจ่ายค่าใช้จ่าย แล้วก็เหลือเป็นกำไรนะคะ ก็เอาไปเพิ่มทุนนะคะ ไม่มีแนวโน้มว่าเราจะเลิกกิจการ อันนี้คือการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สอง กิจการจะต้องจัดทำงบการเงินนะคะ ตามเกณฑ์คงค้างนะคะ ต่อไป สาม จะต้องมีความสม่ำเสมอนะคะ ในการนำเสนอหรือการจัดทำงบการเงินนะคะ ก็คือ อย่างน้อยนะคะ ปีนึงก็ต้องทำครั้งหนึ่งนะคะ ทำงบการเงินนะคะ มีการจดบันทึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ สี่ นะคะ ข้อมูลจะต้องมี มีความมีนัยสำคัญแล้วก็การรวมยอดนะคะ เช่น เช่นนะคะ การจะรวมยอดได้เนี่ยต้องดูนะคะว่ามันรวมกันได้ไหม เช่น อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ คำว่าอุปกรณ์ ในคำว่าอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีอะไร มีคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือมันเป็นอุปกรณ์สำนักงาน เราจะไม่บันทึกแยก แต่เราจะบันทึกในชื่อคำว่าอุปกรณ์สำนักงาน หรือคำว่าวัสดุสำนักงาน กับอุปกรณ์สำนักงานต่างกันนะคะ พวก หมึกปากกานะคะ กระดาษ อันเนี้ยเราจะรวมอยู่ในคำว่าวัสดุสำนักงาน เพราะว่าอะไร มันใช้แล้วหมดไป นี่คือความมีนัยสำคัญ แต่เราจะไม่เอาพวกโต๊ะ พวกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมารวมในวัสดุสำนักงาน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่ได้คงทนถาวรนานถูกไหม เราเราเลยเอามันไปอยู่ในอะไร รวมยอดไว้ในอุปกรณ์สำนักงาน นะคะ อันนี้ก็คือเอ่อข้อพิจารณาอันที่สี่ ข้อพิจารณาอันที่ห้า การหักกบนะคะ การหักกบเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้หักกบในกรณีที่ เช่นอาจารย์นะคะ ทำธุรกิจ กับ บริษัทแห่งหนึ่งนะคะแล้วบริษัทนั้นนะคะมีอาจารย์เป็นทั้งลูกหนี้และเป็นทั้งเจ้าหนี้ บริษัทนั้นจะไม่สามารถเอายอดนะคะที่เป็นลูกหนี้และยอดที่เป็นเจ้าหนี้ที่เป็นชื่อของอาจารย์ชื่อเดียวกันเนี่ยเอามาหักกลบกันนะคะแล้วแสดงในงบการเงินไม่ได้จะต้องแสดงลูกหนี้ต่างหากแสดงเจ้าหนี้ต่างหากแต่ที่ยอมให้หักกลบได้แล้วแสดงที่งบการเงินนะคะก็จะมีเช่นลูกหนี้ ที่จะต้องหักด้วยค่าเผื่อหนี้ อันนี้เราสามารถแสดงด้วยยอดลูกหนี้สุทธิได้ แล้วเอายอดลูกหนี้กับยอดค่าเผื่อเนี่ยไปแสดงในหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะหรืออันที่สองเราแสดงยอด อุปกรณ์สุทธิหรือว่าอาคารสุทธิหมายความว่าเราได้ทำการหักกลบอะไรไปแล้วคะค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะอันนี้คือข้อพิจารณาของการหักกลบนะคะต่อไปข้อพิจารณาข้อที่หกก็คือข้อมูลสามารถทำไมคะเปรียบเทียบกันได้นะคะข้อมูลการในงบการเงินเนี่ยต้องสามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะ ต่อไปงวดบัญชีอ่าเรามาดูงวดงวดบัญชีนะคะกิจการต้องนำเสนองบการเงินอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ เช่นถ้าสมมุติเราทำตาทำงบการเงินตามปีปฏิทินนะคะงบการเงินเราจะมีสิบสองเดือนคือนับตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาแต่ถ้าเราจะทำตามปีงบประมาณนะคะงบการเงินของเราก็จะอยู่ใน ช่วงหนึ่งตุลาถึงสามสิบเอ็ดกันยานี้เขาเรียกว่าปีงบประมาณของราชการนะคะจะจะเป็นแบบนี้นะคะต่อไป เขายอมยกเว้นให้ว่าเอ่อ ปีนึงเนี่ยไม่ถึงสิบสองเดือนนะคะหรือว่าสั้นกว่าหนึ่งปีมันเกิดขึ้นได้แค่สองกรณีนะคะหนึ่ง มันเป็นปีแรกนะคะที่เราเริ่มดำเนินงาน เราอาจจะไม่ได้จดทะเบียนจัดตั้งหนึ่งมกราก็ได้เราอาจจะจดระหว่างปีเพราะฉะนั้นงบการเงินปีแรกจะไม่เต็มสิบสองเดือน หรือเขาจะยอมให้ในกรณีที่เป็นปีสุดท้ายที่เราจะเลิกกิจการงบการเงินเราอาจจะไม่เต็มหนึ่งปีนะคะ และเขายอมให้งบการเงินเนี่ยอาจจะยาวกว่าหนึ่งปียอมให้แค่กรณีเดียวค่ะกรณีที่เราเลิกกิจการนะคะกรณีที่เราเลิกกิจการ ทีนี้เรามาดูหลักการรับรู้รายการในงบการเงินนะคะมันจะต้องเข้าเงื่อนไขสองข้อนะคะและต้องเข้าทุกข้อนะคะเข้าทุกข้อข้อแรกนะคะเราจะรู้รับรู้รายการในงบการเงินได้หนึ่งนะคะมันจะต้องมีความไปได้เป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่กิจการจะได้รับนะคะหรือสูญเสียนะคะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่นะคะที่กิจการจะได้รับหรือว่ากิจการจะทำไมคะสูญเสียประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตสองนะคะ รายการดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีราคาทุนหรือมูลค่าที่สามารถวัดได้อย่างน่าเชื่อถือนะคะ อันนี้นะคะก็คือเงื่อนไขในการรับรู้รายการจะต้องเข้าเงื่อนไขสองข้อและต้องเข้าทุกข้อนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหลักการรับรู้รายการนะคะ แยกตามหมวดนะคะ อันแรก รายการสินทรัพย์นะคะ เราจะรับรู้รายการเมื่อมีความเป็นไปได้ทำไมคะ ค่อนข้างแน่นะคะ ค่อนข้างแน่ที่เราจะได้รับ ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตในรูปของเข้าสู่กิจการ นะคะ แต่ถ้าเป็นหนี้สินนะคะ เราจะต้องสูญเสียนะคะเป็นมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่เราจะทำไมคะ สูญเสียประโยชน์เชิงเศรษฐกิจก็คือมันจะออกจากกิจการไปนะคะ ซึ่งมันเกิดจากภาระผูกพันนะคะที่เรามีมานะคะ ซึ่งมูลค่านะคะมันจะต้องวัดได้อย่างทำไมคะ น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นเวลาจำนะคะจำเป็นคู่สินทรัพย์นะคะ เราจะต้องได้รับประโยชน์มีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่เราจะได้รับ เข้าสู่กิจการ แต่ถ้าเป็นหนี้สินมันจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่เราจะสูญเสียประโยชน์ออกจากกิจการไป และมูลค่าเนี่ยมันจะต้องวัดได้อย่างน่าเชื่อถือนะคะ ต่อไปการรับรู้รายได้ และค่าใช้จ่ายนะคะ การรับรู้รายได้นะคะ มันจะต้องมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่นะคะ ที่เราจะทำไม ได้รับประโยชน์ในลักษณะเพิ่มขึ้น นะคะ แต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่าย เรามีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่เราจะทำไมคะ สูญเสียประโยชน์นะคะ ก็คือลดลงนะคะ สูญเสียประโยชน์ลดลงนะคะ และมูลค่านั้นมันจะต้องวัดได้อย่างน่าเชื่อถือ อันนี้คือการรับรู้รายการในงบการเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูการวัดมูลค่านะคะ ในงบการเงินนะคะ เขาจะมีอยู่ด้วยกันสี่ราคา หนึ่ง ราคาทุนเดิมนะคะ ราคาทุนเดิมเนี่ยมันจะคือราคาที่ เราเอ่อใช้เงินนะคะ จ่ายไปเพื่อให้ได้สินทรัพย์นั้นมานะคะ ถ้าเป็นราคาทุนปัจจุบันก็คือราคาณ วันที่เราทำไมคะรับณวันที่เรา เอ่อเขาเรียกว่าณวันที่เรา รับรู้รายการ นะคะ ราคาทุนปัจจุบัน ต่อไปมูลค่าที่จะได้รับนะคะ มูลค่าที่จะได้รับก็คือมูลค่าที่ทำไมคะเราอาจจะได้นะคะในอนาคตนะคะ มูลค่าปัจจุบันนะคะ ก็คือการแสดงสินทรัพย์ด้วยมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดนะคะสุทธินะคะในอนาคตนะคะเขาเรียกว่ามูลค่าปัจจุบันอ่ะสรุปแล้วการวัดมูลค่าในงบการเงินจะมีด้วยกันสี่ราคา มีราคาทุนเดิม ราคาทุนปัจจุบัน มูลค่าที่จะได้รับ แล้วก็มูลค่าปัจจุบันนะคะ ต่อไปแนวคิดเกี่ยวกับทุนและการรักษาระดับทุนนะคะแนวคิดเกี่ยวกับทุนก็คือเป็นแนวคิดเกี่ยวกับทุนทางการเงินที่ใช้ในการจัดทำงบการเงินนะคะส่วนแนวคิดเกี่ยวกับการรักษาระดับทุนและการวัดผลการดำเนินงานนะคะเป็นแนวคิดที่กิจการจะต้องรักษาระดับทุนโดยการเชื่อมโยงกับแนวคิดเกี่ยวกับทุนและกำไรนะคะเพื่อวัดผลการดำเนินงาน อธิบายง่ายๆก็คือ ทุนนะคะที่เราเอามา ลงทุนเนี่ย การรักษาระดับทุนคือการทำธุรกิจเพื่อให้ได้อะไรคะ ทำธุรกิจเพื่อให้ได้รายได้เพื่อให้พอกับค่าใช้จ่ายเหลือคือกำไรกำไรจะทำให้ทุนเพิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราทำธุรกิจแล้วเรามีรายได้ไม่พอจ่ายค่าใช้จ่าย เราจะต้องทำไงคะไปดึงทุนมาจ่ายค่าใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการทำธุรกิจเพื่อหวังกำไรเพื่อรักษาระดับทุนไม่ให้ทุนมันลดลงนะคะอันนี้คือความหมายของแนวคิดเกี่ยวกับทุนและการรักษาระดับทุน นะคะต่อไปเรามาดูงบแสดงฐานะการเงินนะคะในงบแสดงฐานะการเงินนะคะเป็นงบที่แสดงฐานะทางการเงินณวันใดวันหนึ่งประกอบไปด้วยสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของผู้เป็นเจ้าของ มันมาจากสมการบัญชีก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะคะทีนี้เราไปดูทีละคำเลยค่ะคำว่าสินทรัพย์นะคะให้จำว่ามันคือทรัพยากรที่อยู่ในความควบคุมของกิจการแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือสินทรัพย์หมุนเวียน กับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เรามาดูตัวแรกก่อนสินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยจะมีอายุการใช้ประโยชน์นะคะไม่เกินหนึ่งปีนะคะแล้วก็มีสภาพคล่องที่เปลี่ยนเป็นเงินสดนะคะได้ภายในหนึ่งปี เวลาเราเรียงรายการนะคะเราจะเรียงตามสภาพคล่องเริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่นะคะเงินสดนะคะและรายการเทียบเท่าเงินสด เช่นธนาบัตรเหรียญนะคะเช็คดาฟธนาณัติเงินสดย่อยเงินฝากธนาคาร ซึ่งเงินฝากธนาคารที่เป็นรายการเทียบเท่าเงินสดจะมีแค่สองประเภทก็คือประเภทออมทรัพย์กับกระแสรายวันส่วนฝากประจำจะต้องกลายเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเพราะอะไรเพราะว่าสภาพคล่องในการเปลี่ยนเป็นเงินสดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ภายในหนึ่งปีนะคะเพราะว่าฝากประจำส่วนใหญ่แล้วก็ต้องมากกว่าหนึ่งปีนะคะเพราะฉะนั้นฝากประจำจะถือเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะตัวต่อไปก็คือเงินลงทุนระยะสั้นนะคะทำไมเงินลงทุนระยะสั้นจึงถึงอยู่ในสินทรัพย์หมุนเวียนเพราะว่าการถือเงินลงทุนเนี่ย นะคะเขาจะถือไม่เกินหนึ่งปี ถือไว้เพื่อการเก็งกำไรหมายความว่า ก็คือเรามีเงินสดอยู่นะคะเราไม่ได้ใช้อะไรเราก็เอาไปซื้อหุ้นนะคะไปซื้อหุ้นเพื่อเก็งกำไรพอหุ้นหุ้นขึ้นปุ๊บเราก็ขายหุ้นเลยเราก็จะได้เงินกลับคืนมา แต่ถ้าเรามีเงินแล้วเราไปลงทุนในเงินลงทุนระยะยาวหมายความว่าหนูไปลงทุนซื้อหุ้น เพื่ออะไรคะเพื่อรอรับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินปันผลหรือว่าส่วนแบ่งกำไรเนี่ยอันเนี้ยมันจะต้องเป็นเงินลงทุนระยะยาวนะคะต่อไปตัวที่สามเรียงตามสภาพคล่องก็คือลูกหนี้การค้าหรือว่าลูกหนี้อื่น สี่ ตั๋วเงินรับนะคะห้าสินค้าคงเหลือหกวัสดุสำนักงานหรือวัสดุสิ้นเปลืองเช่นกระดาษหมึกนะคะเป็นต้นนะคะต่อไปเจ็ดรายได้ค้างรับรายได้ค้างรับหมายความว่าเราให้บริการแหละแต่เรายังไม่ได้เงินนะคะเป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้ถือเป็นสินทรัพย์นะคะต่อไปค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าก็คือค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปก่อนแต่เรายังใช้เรายังไม่ได้ใช้บริการนะคะให้นึกถึงเช่นค่าเบี้ยประกันภัย เราอยากได้สิทธิการครอบเอ่อสิทธิการคุ้มครองเนี่ยเราต้องจ่ายเงินไปก่อนสิทธิ์ถึงจะทำไมคะคุ้มครองเรานะคะ ต่อไปสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นๆนะคะอันนี้ก็คือรายการสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อไปเราไปดูสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนความหมายของมันก็คือ สินทรัพย์ที่อยู่ในความควบคุมของกิจการมีอายุการใช้ประโยชน์เกินหนึ่งปีเช่นเงินลงทุนระยะยาวที่ดินอาคารอุปกรณ์สินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะคะเป็นต้นนะคะต่อไปเราไปดูคำว่าหนี้สิน หนี้สินให้จำว่ามันคือภาระผูกพันนะคะภาระผูกพันที่เกิดในปัจจุบันเป็นผลของเหตุการณ์ในอดีตนะคะส่งผลให้เราจะต้องสูญเสียประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตนะคะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทหนึ่งสินทรัพย์หมุนเวียนมันเป็นภาระผูกพันที่อยู่ในหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชีหรือว่าอยู่ในระยะเวลาหนึ่งปีเช่นเงินเบิกเกินบัญชี สองเรียงตามสภาพคล่องเหมือนกันนะคะสองเจ้าหนี้การค้า หรือว่าเจ้าหนี้อื่นสามตั๋วเงินจ่ายสี่เงินกู้ระยะสั้นห้าหนี้สินระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปี หกค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะก็คือค่าค่าใช้จ่ายที่ที่เกิดขึ้นแต่เรายังไม่ได้จ่ายนะคะมันจะจัดเป็นหนี้สินนะคะต่อไปรายได้รับล่วงหน้าหมายถึงว่าเงินที่เรารับจากลูกค้ามาก่อนมันเป็นภาระผูกพันที่เราจะต้องทำไมคะให้บริการนะคะในอนาคตนะคะต่อไปหนี้สินหมุนเวียนอื่นๆนะคะเป็นต้นนะทีนี้เรามาดูประเภทที่สองของหนี้สินนะคะเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนมันเป็นภาระผูกพันที่มีระยะเวลาเกินหนึ่งปีเช่นเงินกู้ยืมระยะยาวเงินกู้จำนองนะคะเงินกู้ธนาคารนะคะเงินล่วงหน้าตามสัญญาขายหรือว่าเงินหรือว่าหุ้นกู้นะคะเป็นต้น นะคะต่อไปเราไปดูคำที่สามค่ะคำว่าส่วนของเจ้าของ คำว่าส่วนของเจ้าของคือส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์หลังจากหักหนี้สินทั้งหมดไปแล้วนะคะเช่นทุนทุนเรือนหุ้นนะคะถอนใช้ส่วนตัวเงินปันผลจ่ายกำไรสะสมเป็นต้นค่ะ ทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ซึ่งงบแสดงฐานะการเงินเนี่ยการนำเสนอหรือว่ารูปแบบของงบเนี่ยแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือแบบบัญชีกับแบบรายงาน แต่ปัจจุบันที่นิยมก็คือแบบรายงานนะคะ ทีนี้เราไปดูแบบบัญชีก่อน แบบบัญชีนะคะ เขาจะเขียนตัว ที เพื่อแบ่งสองฝั่งนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นสินทรัพย์ ด้านซ้ายมือจะเป็นหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะ ก็จะเรียงนะคะ ฝั่งสินทรัพย์นะคะ ก็จะเรียงเริ่มตั้งแต่หนึ่งนะคะ สินทรัพย์หมุนเวียนไล่ตามสภาพคล่องลงมานะคะ แล้วก็รวมสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อไป สองก็คือนี่สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ ก็เสร็จแล้วก็รวมยอดนะคะ ระหว่างสินทรัพย์หมุนเวียนและสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนรวมยอดกันนะคะ รวมยอดกันนะคะ มันยอดตรงนี้นะคะ จะต้องได้เท่ากับอะไร หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะ ส่วนหนี้สินและส่วนของเจ้าของก็แบ่งเป็นหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินไม่หมุนเวียน แล้วก็ส่วนของเจ้าของ รวมกันแล้วสองยอดนี้จะต้องเท่ากัน ถ้าสองด้านไม่เท่ากัน แสดงว่าเราทำงบแสดงฐานะการเงินผิดนะคะ ทีนี้อันนี้คือแบบบัญชีนะคะ ปัจจุบันเวลาเราทำงบการเงินส่งกรมสรรพากรหรือส่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเขาจะใช้แบบรายงานนะคะ ซึ่งแบบรายงานก็ทำง่ายๆนะคะ ก็คือการเอาหมวดสินทรัพย์ขึ้นก่อนนะคะ เขียนคำว่าสินทรัพย์ไว้ตรงกลางนะคะ สังเกตนิดนึงนะคะ งบการเงินหัวงบจะมีสามบรรทัด บรรทัดแรกจะเป็นชื่อบริชื่อบริษัท บรรทัดที่สองจะเป็นชื่องบนะคะ ส่วนบรรทัดที่สามจะเป็นวันที่ สังเกตเขาจะใช้คำว่าณ หมายความว่าข้อมูลในงบการเงินเนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่เราเปิดกิจการจนถึงณวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกศูนย์นะคะ ถ้าเป็นแบบรายงานให้เอาสินทรัพย์ขึ้นก่อนนะคะ แล้วแยกเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ แล้วก็สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน แล้วก็รวมสินทรัพย์นะคะ สังเกตยอดรวมสินทรัพย์เนี่ยมันจะต้องเท่ากับนะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ หนูก็แสดงหนี้สิน เขียนคำว่าหนี้สินและส่วนของเจ้าของไว้ตรงกลางนะคะ แสดงหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินไม่หมุนเวียน แล้วก็ส่วนของเจ้าของ รวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะ ยอดตรงนี้นะคะจะต้องได้เท่ากับนะคะ ยอดสินทรัพย์นะคะ ตรงนี้ ถ้าได้ไม่เท่ากัน แสดงว่ากิจการทำไมคะนำทำงบการเงินผิดนะคะทำงบการเงินผิดนะคะ ต่อไปงบกำไรขาดทุนนะคะ งบกำไรขาดทุนเนี่ยเป็นงบที่แสดงผลการดำเนินงานสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีหนึ่งนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็กำไรหรือขาดทุนสุทธินะคะ ซึ่งสมการของมันก็จะได้เท่ากับกำไรหรือขาดทุนเท่ากับรายได้หักค่าใช้จ่าย นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายนะคะ งบกำไรขาดทุนเนี่ยมันก็แบ่งเอ่อมันมันสามารถนำเสนอได้สองรูปแบบเหมือนกัน ก็คือแบบบัญชีกับแบบรายงาน แต่ที่เราจะทำกันก็คือแบบรายงานนะคะ เราไปดูความหมายของกำไรขาดทุนสุทธิก่อนนะคะ เราจะมีกำไรหมายความว่าเราจะต้องมีรายได้ทำไมคะ มากกว่าค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเราขาดทุนหมายความว่าค่าใช้จ่ายทำไมคะ มากกว่ารายได้นะคะ ทีนี้เราไปดูคำว่ารายได้ คำว่ารายได้หมายถึงการเพิ่มขึ้นของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในรูปของกระแสเข้า แต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายมันจะอยู่ในรูปของกระแสออก เป็นการลดลงนะคะ เป็นการลดลง แต่ถ้าเป็นรายได้เป็นการเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้รายได้เนี่ยแบ่งออกเป็นส่วนเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ถ้าเป็นรายได้จากการดำเนินงานหลัก อ่า รายได้จากการดำเนินงานหลัก ถ้าเป็นธุรกิจ ซื้อมาขายไป ธุรกิจอุตสาหกรรม รายได้ของเราก็คือรายได้จากการขาย แต่ถ้าเป็นธุรกิจให้บริการ รายได้ของเราก็คือรายได้จากการบริการ ส่วนอันที่สองก็คือรายได้อื่น รายได้อื่นคือรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงาน เช่น ดอกเบี้ยรับ อันนี้เกิดจากการฝากเงิน ถูกไหมคะ ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงาน สอง กำไรจากการขายสินทรัพย์นะคะ เช่น เรามีรถยนต์เก่าแล้วเราเอาไปขายเนี่ย ถ้าเรามีกำไรนั่นคือรายได้อื่น เพราะว่าเราเราไม่ได้เกิดจากการดำเนินงาน หรือไม่ได้เกิดจากการดำเนินธุรกิจ ส่วนค่าใช้จ่ายก็แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆเหมือนกัน นั่นคือค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานหลัก แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นนะคะ ค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานหลักก็จะมีหนึ่งนะคะ ต้นทุนขายหรือว่าต้นทุนการให้บริการ สอง ค่าใช้จ่ายการขาย สาม ค่าใช้จ่ายการบริหารนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นก็เช่นดอกเบี้ยจ่ายนะคะ ดอกเบี้ยจ่ายคือต้นทุนทางการเงินนะคะ หรือขาดทุนนะคะ ขาดทุนจากการจำหน่ายสินทรัพย์นะคะ ขาดทุนจากการจำหน่ายสินทรัพย์อ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ